ทีนี้เหรอครับว่ามันไกลเลย
โอ้นี่ครับสับปะรดมาส่งแล้วนะครับ
มาถึงแล้ว
มาถึงแล้วครับผมสับปะรดของเราครับ สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผมวันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพังน้องอร แฟมิลี่เนาะครับผมวันนี้สับปะรดมายามเย็นครับ นี่ครับมาถึงแล้ว ทีมงานมาส่งครับนี่
งานมาอย่างดีเลยครับ
ทีมงานมาส่งครับ นี่ครับขอบคุณมากครับขอบคุณ นายสมบูรณ์นะครับหรือว่าคุณสมบูรณ์เนาะที่มอบ สับปะรดให้น้องช้างครับ1 คันรถครับผม วันนี้กับมอบให้กับพังขมูลครับแล้วก็สาช้างอีก ฝั่งนู้นอีก2 เชือกนะครับฝั่งนู้นอีก2 เชือกพังบุญมาแล้วก็อีก1 เชือกก็ พัง คำแพงเนาะครับนี่ขอบคุณมากครับนี่ยามเย็นค่ำแล้วครับนี่พอดีควานเขา เอาหญ้ามาให้เลยครับสับปะรดมาไม่ทันนะครับ นี่ครับ อาจจะลมนิดนึงนะครับเพราะว่า เหมือนฝนจะตกครับ
ตกเหมือนเดิมเลย
มันเถอะ นี่ครับจักเที่ยวครับมื้อนี้
สอง
โอ้2 เที่ยวเอ้ยเสียเมียไหม มันดีว่ะ
ตาย
ไปถอนไป
แล้ว เขามีอยู่
โอ้มาซาโพดมาอุ้ยลม
ได้ยังซับนี่ก็เยียบมาจนหมดมาแล้ว
นี่ครับสับปะรดของเรามันควันกับ กลางคืนเนาะเลยต้องย้ายมาฝั่งนี้ โอเคนี่ครับ กับทีมงานเรานี่แหละครับที่มาส่งมาช่วยเหลือเรื่องสับปะรด ค่ำๆมืดๆเนาะ เดี๋ยวลงจากนี่ครึ่งหนึ่งแล้วเดี๋ยวลงจากนี่แล้วเรา ครึ่งหนึ่งว่า ขมูลเขา เนื้อหนังเขาไม่ค่อยอายุเขามากกว่าก็เลยให้กินเยอะหน่อยเดี๋ยวฝั่งนู้นก็ แบ่งกันฝั่งนู้น อีก2 เชือกครับอันนี้ลงเยอะหน่อย พังขมูลลงให้ เยอะสักหน่อย เดี๋ยวพังบุญมากับ ฝั่งนู้นเขาจะแบ่งกันเอาเองนะครับเพราะว่าค่ำแล้ว เดี๋ยวให้เจ้าโชเฟอร์รถไป แบ่งกันเองครับขอบคุณมากครับขอบคุณ ธารน้ำใจครับที่ช่วยเหลือน้องช้างนะครับช่วยเหลือ ช้างตกงานที่ ให้น้องช้างได้มีสับปะรดเนาะได้มี ค่าน้ำมันไปเกี่ยวหญ้านะครับช่วงนี้ขอบคุณมากครับ นี่ครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับคุณสมบูรณ์นะครับนายหรือว่านายสมบูรณ์นะครับขอบคุณมากครับ ที่ช่วยเหลือ สับปะรดน้องช้างเนาะวันนี้ อาจจะมาค่ำหน่อยครับแต่มาวันนี้มาถึงละ ก็นั่งรอมาตอนเมื่อวานเมื่อเช้านี่ก็บอกว่ามา มาวันนี้นะครับแต่ว่าเจ้าของรถมาวิ่ง2เที่ยววันนี้โอเคครับ ก็นี่ได้น้องช้างได้กินไปประมาณสักหลายวันอยู่นะ ผมว่านะครับ หลายวันอยู่ครับ เดี๋ยว ให้เจ้าของรถไอ้เจ้าของช้าง มาดูสับปะรด <laughs> เจ้าของช้างกำลังมาจะกินข้าวนะครับนี่เอาโยนซะยะสับปะรดให้ช้าง ขอบคุณ FC นะหัวหน้า ขอบคุณ FC นะ
ครับ
ขอบคุณครับนี่เจ้าของช้างนะครับ
อันนี้ขั้นเก่าคอย
ขอบคุณครับสำหรับคุณสมบูรณ์นะครับ นี่ ที่เหลือเขากำลังกินข้าวมาเมื่อกี้เขานั่งรอ เดี๋ยวยังกินข้าวมานี่
ฮะ
เดี๋ยวยังกิน
แบบเนี้ย
ตอนนี้
แต่ผู้ใดบ่ลง
เสียเมล
โอ้ แก่แล้ว โอเค
ใส่ตะแกรงเองเลย เป็นยังไงไอ้นมคือไปก็ว่านมคือแล้วบ่
คืออะไรแล้ว
นี่ครับ ไอ้ คนลงสับปะรดก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับช้างท้องแล้วเนาะ นี่ครับของเขานี่ครับ
เฮ็ดสิมาเอาอยู่สิมันละ
น้องบุษบานะครับท้องแล้ว
เอาเดี๋ยวนี้
กับพี่น้องกันนี่แหละครับญาติกันเป็นญาติกัน ตอนนี้ได้ประมาณสักน่าจะประมาณสักปีกว่าแล้วนะ น่าจะปีแล้วครับ
กดเบอร์ไปให้แน่
เบอร์
ย่างไว้ จดบะ ไปยิงเบอร์กับเครื่องข่อยเลย
เอา
เนี่ยหาเตียข่อยหาแต่หนึ่งบ่เห็นนะเตียก็เลยโทรสั่งต่างหาก
เออ เอา
09 08
นี่ครับพังบุษบาเขาอยู่กับ
09
27
2 7
1
ของเพื่อนนั่นซื้อยังก่อนที่ออกลูกไม้ไหม
3
84
ออกลูกไม้
8
4
สร้างเขาซื้อยังก็ลุงหน่อยเขา
อาจจะไปตั้งเองนะ
โอ้ยิงรักลูกเขาไหม ลูกเขาดิ
หอม
กล้วยหอมนี่ครับนี่เขาอยู่กับกล้วยหอมนี่ครับ พังบุษบาท้องได้จักเดือนเหรอ
วัน10
โอ้ประมาณ10เกือบปีแล้วครับนี่ วันนี้
เดี๋ยวเกี่ยวนี่
ได้สอง มันไกลดิ
ว่าแต่สิบ่มาเว้ย
อู้มาบอกว่ามาก็มาเลยแล้ว ทีมงานผมเรียบร้อยเลยดีแล้ว จัดการจัดหนังเลยแล้ว
<laughs>
เนี่ยยังวันแนวผมเห็นเลยวะเอาแมววะเกี่ยวทุก
ไม่เห็นนะ
ฮะ
เดี๋ยวเราไปดู
ได้นะ
เอายาคำมูลแป๊บนึงเนาะ
นี่เด้โบไปนี่ เจ้าคือคนที่หา
นี่ครับ
ของแท้โอ้แมว เยอะมาเปี้ยเลยผม
นี่มืดแล้วนะครับเริ่มมืดแล้วมันเปิดไฟโทรศัพท์ก็ไม่รู้ว่าชัดไม่ชัดเนาะ
เอาหลายก็ได้ดอกเพราะว่าตอนนี้เราถึงว่าไปกินน้ำเยอะ เอาเงินหลายๆก็ได้เพราะตอนนี้เราถึงว่าเอาไปน้ำ
นี่ครับสำหรับ น้องช้างวันนี้ขมูลได้กินแล้วนะครับ เมื่อวันนี้หมดเขา
แต่ตอนนี้เราจะเอารถเข็นมาเข็นเอา
เลยสั่งมา แน่ไปเอายังอีกโอ้เขาเห็นลูก มีลูกหวานๆหนึ่งลูกอายา
เดี๋ยวนี้น่ากินได้
อันนี้
มันอาจจะควันเนาะเพราะว่าลงสับปะรด
นี่
ครับผม อ้าวติดมาลูกหนึ่ง
สามตัว
นี่ครับติดมาลูกหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้น้องช้าง อันนี้ จะไม่ค่อยมีนะครับส่วนมากไม่ค่อยมีเพราะว่า เจ้าของสวนเขาน่าจะเก็บไปหมดละไม่กิน
สร้างเอาเสาเลย
กุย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  นี่ครับนี่ครับเรา
ตั้งแต่กินได้อย่างนั้นก็เกิด
โอ้มันอาจจะฝุ่นมันอาจจะควันเนาะ สำหรับ นี่เราจะลงฝั่งนี้ให้น้องช้างแล้วไปฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวไกลหมดแล้วล่ะ
เปี้ยเลยแล้ว เอาจะไม่เปี้ยเยอะไปยุบเลย
นี่ครับโชเฟอร์เขาว่าใส่เยอะอัดเต็มที่ครับวันนี้ ให้กับน้องช้างของเรานะครับ เดี๋ยวท่านใดต้องการช่วยเหลือเรื่อง ผลไม้ออนไลน์เนี่ยเรามีโครงการนะครับ โครงการเพื่อจะทำผลไม้ออนไลน์กับสับปะรดออนไลน์เนาะให้น้องช้างได้ต่อยอดครับให้ น้องช้างได้กินช่วงไม่มีรายได้นะครับ
อันนี้ไลฟ์กูบ่
เอาลงนี่ก็ได้ครับเพราะว่าอยู่พุ่นเพิ่นเหลืออยู่แต่ท่าน
เพราะว่าตอนนี้เราก็จะได้เอารถมาเข็นเอาอยู่นี่นะ
อยู่พุ่นเพิ่นเหลืออยู่ นั่นแหละเพื่อผมเหลือประมาณสัก 3-4 มื้อของผมอาจสิหมดอยู่นะ เดี๋ยวสิมาลักเราจากรถไซหนึ่ง
ตอนถ้าคุณเขากับคุณหัวตะลง
มันดึงเบรกนี่
โอ้พระเอกบ้านใดพุ่น โอ้รอแท้
เฒ่าแก่ใหญ่ละ
โอเค
เฒ่าแก่ใหญ่อีหยังว่าเฒ่าแก่ใหญ่นั่งไว้เด้อวะ
เต็มทั้งแล้วมั้ง
เห็นดึงลงกว่าข้าเดี๋ยวเป็นนางเข้าหามๆแล้ววะดิแม่
โยนไปไหนเรา
ไม่คือติดเขา
มันจะมืดแล้วเนาะ
โยนแล้วถือกันอีก เครียดอีกง่ายกับบาทนี่
<laughs> ร้อยทีมมีปกติ มันจะฝุ่นหน่อยนะครับ FC ทุกท่านเพราะว่ามัน เป็นช่วงกลางคืนเนาะ
สองใช่ไหมหน่วย
มันเป็น
คนละครึ่ง
ละครึ่งยังเขาว่าลงหลาย
ดีเลย ก็ละว่าแบ่งกันอีกเอาไปมองอื่นเลยเอาไปลงไหนอีก
เดี๋ยว
พอแล้ว
ไปลงพญเสียงพรครับ
อันนี้ยังไม่กลัวอันนี้อัดมาเต็มที่เลยนี่
กับไอเสียนกเลย แบ่งเขาอยู่ทั้งพุ่น คนละ นี่เลย
เลยวะ
มันตกอีกว่าคนนี้มันคือลม
โอ้เมื่อคืนลมแห้งโคตรเมื่อคืน
เออเป็นตาย้านเนาะ
คือลมมันแห้งเลย
ผมว่าแม่น
พอยัง
พอแล้วพอแล้ว
ครับพอแล้วพอแล้วครับเดี๋ยวไปตั้งพุ่นสองตัวอีก
ที่ว่าไอ้ต้นไอ้นั่นเนาะไอ้ยังก็ต้นไอ้ พะยุมหน้าบ้านละเอียดฮักเนาะ
เออ
บ้านพโยกเนาะ เอาเลย
ลงนั่นต้องต้นเนี่ย
เด็กไว้อีกแล้ววะ ครับสับปะรดครับ
นี่ครับอันนี้ติดมาสองลูกนะครับ
บ่ได้ย่านหยังตรงนี้ย่านต้นยูคาต้นนี้มันไอ้หักกับหลังคาเฮียน ไอ้ก็เขายก
เดี๋ยวเราไม่ได้ไปกับเขาเนาะเดี๋ยวให้เขาไปลงเองครับเพราะว่าเรามา มันค่ำแล้วไม่อยากไป
โอ้เซ็งรถไหม
รบกวน เดี๋ยวแวะอยู่หน้าบ้านเด้อ เสียแมว แวะหน้าบ้าน เอา เปียวข้าวบางนัดตัวโน นี่ครับเดี๋ยวนี่ครับสับปะรดของเรามาลงแล้วเนาะขอบคุณครับขอบคุณคุณสมบูรณ์นะครับ หรือว่านายสมบูรณ์หรือว่าคุณสมบูรณ์ของเรานี่แหละครับที่ช่วยเหลือ เรื่องสับปะรดครับขอบคุณ FC เทื่อนึงนะพ่อนะ
ฮะ
ขอบคุณ FC นะ
ครับ
ขอบคุณเนาะ
คุณหลายๆครับคุณหลายๆ
บ่มีรายได้เนาะ พอดีเลยนี่
อันนี้เขาเอาไป
ให้สร้างละ นี่ครับขมูลได้กินสับปะรดครับวันนี้ตอนเย็นค่ำแล้วตอนแรกหมดแล้วแหละ เอายามาให้กินแล้ว นี่ครับนี่ครับ เดี๋ยวฝั่งนู้นเดี๋ยวให้เขาลงเองเนาะเพราะว่าผมไม่ได้ไปด้วย บอกเขาลงได้แหละ
ทางคุณเขาดูแลเอง
ครับ เดี๋ยวเราลาไปกับ เจ๊ขมูลนะครับ แล้วก็ ควานช้างของเรานะครับควานเขียวของเรานะครับที่ช่วยเหลือที่ กับคุณสมบูรณ์นะครับขอบคุณมากครับอีกครั้งนะครับที่ช่วยคะแนนนะครับช่วยคะแนนน้องออนเนาะ ช่วยคะแนนควานช้างด้วยการตกงานนะครับช่วยคะแนนเจขมูลกับเจบุญมาและก็อีกหนึ่งเชือกอยู่ฝั่งนู้นเนาะ ให้มีสับปะรดกินครับ เดี๋ยวเราทำโครงการแล้วเนาะทำโครงการเรื่องผลไม้ออนไลน์นะครับ นี่แหละครับ กลางค่ำกลางคืนเนี่ยดึกแล้ว วันนี้มืดแล้วครับ นั่งรออยู่เช้านั่งรออยู่ <laughs> ว่ามาตอนว่าผมว่าเขาบอกมาตอนเย็นเลยผมก็รออยู่ไม่คิดว่าจะมืดขนาดนี้เนาะ โอเคครับลาไปแล้วครับกับ พังขมูลเนาะขอบคุณครับขอให้ สุขภาพแข็งแรงครับขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ หน้าที่การงานขอให้ ชีวิต ดูแลสุขภาพด้วยครับชีวิตรุ่งเรืองเนาะดูแลสุขภาพกันด้วยครับช่วงนี้ โอเคครับผมเดี๋ยวลาไปก่อนครับ กับเจขมูลนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย